เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อกับตรงไปตรงมาซึ่งวันนี้ก็ได้ฟังเคสหรือว่ากรณีที่เกิดขึ้นมาแล้วซึ่งเราจะไม่ไปลงรายละเอียดมากมายนักนะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในศาลก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมแต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยท่านผู้ชมมันมีแง่คิดอะไรบ้างที่น่าสนใจเราจะคุยกับ แขกรับเชิญอีกสองท่านนะครับก็คุณหน้าคุณตากันดีนะครับสวัสดีครับทั้งสองท่าน
สวัสดีครับ
คุณสมศักดิ์แล้วก็คุณเจษฎาซึ่งผมถือว่ามาในนามของสภาทนายความกันแล้วกันนะครับดูเคสแบบนี้แล้วเนี่ยถ้ามองในนามผู้บริโภคเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้บ้าง
ครับผม ครับผม
อาจจะเป็นเคสทั่วไปก็ได้นะไม่จำเป็นต้องยกนะถึง
ใน ครับ ครับถ้าว่าเป็นเรื่องของคดีผู้บริโภคเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องศาล
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้วิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค
อันนี้คือตามกฎหมายเดิมก่อน
ครับผมครับในขณะที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
เป็นกฎหมายฉบับนี้
ครับ
นะครับ
แล้วช่องทางในการฟ้อง
ก็ไปยื่นฟ้องที่ศาลยุติธรรมทั่วไปเนี่ยนะครับ
ครับ
เหมือนศาลปกติคือศาลแพ่งศาลอาญา ในความผิดแต่ละครั้งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีลักษณะความผิดที่เป็น3ประเภท
หนึ่ง
แต่ละครั้งนะฮะครั้งที่หนึ่งเนี่ยเรื่องที่หนึ่งเลยเนี่ยเป็นเรื่องผิดเรื่องจรรยาบรรณถ้าหากว่าเป็นการประกอบวิชาชีพแล้วเนี่ยไปขัดต่อจรรยาบรรณของแพทย์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะมีแพทยสภาดูแล
อ๋อ
ในขณะเดียวกันกรรมอันเดียวกันเนี่ยมันอาจจะถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการประมาททำให้เกิดคนตายโดยไม่เจตนานะครับก็อาจจะเป็นคดีอาญา
ครับ อันนี้ปอวีแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นคดีอาญาซึ่งจะมีโทษจำคุก
ครับ
นะครับและอีกอันหนึ่งก็คือความรับผิดทางแพ่ง
ครับ
ใน3ตัวนี้มันจะไปด้วยกันตลอด
จรรยาบรรณแพทย์ประมาท
ครับ
แล้วก็แพ่งสามตัวนี้
ครับผม ครับ3ตัวนี้แต่ขึ้นอยู่กับว่าข้อเท็จจริงเนี่ยนะฮะบางอย่างมันอาจจะเป็นผิดทางจรรยาบรรณแต่ไม่ผิดทางอาญา
ก็ได้
ก็ได้บางอย่างผิดอาญาแต่ก็ไม่ได้ก็อาจจะไม่ผิดทางด้านจรรยาบรรณก็ได้
ก็ได้
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะแยกออกจากกัน
โอ้โห
นะครับแต่ถ้าหากว่าผิดอาญาแล้วเนี่ยทางแพ่งมันตามมาแน่นอน
ครับ
นะครับ
ผิดอาญาและแพ่งตามมานะ
นะฮะก็ความรับผิดทางอาญาเนี่ยมันเรื่องของโทษจำคุก
เอาแล้วถ้าเกิดผิดแพ่งอาญาไม่จำเป็นเลย
ผิดอาญาเนี่ยมันก็ต้องมาดูกระบวนการนะฮะว่าความรับผิดชอบนี่มันจะมีมากน้อยแค่ไหนถึงจะไปถึงทางแพ่ง
ครับ อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดเขาฟ้องแพ่งก่อนได้ไหม
ได้ฮะ
หรือฟ้องอาญาก่อนก็ได้
ได้ครับ
อยู่ที่ว่าเราจะเลือกฟ้องแบบไหน
ครับผมแต่โดยมากแล้วเนี่ยเขาก็มักจะเลือกฟ้องอาญา
เพราะมันเด็ดขาดดี
เด็ดขาดแล้วก็มันมีโทษจำคุกนะฮะทีนี้ถ้าว่ามันไม่มีข้อจริงไม่ถึงคดีอาญาก็อาจจะต้องไปฟ้องรับผิดทางแพ่งอย่างเดียว
ครับ ครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าข้อเท็จจริงมันถึงหรือไม่ถึงยังไง
มันก็ต้องอยู่ที่ข้อเท็จจริงที่มันจะนำสืบมาว่า
หมายถึงว่าเริ่มต้นก็ต้องไปทางแพทยสภาก่อนถูกไหมฮะเพราะว่าต้องพิจารณาเรื่องจรรยาบรรณก่อนอันดับแรก
จริงๆในเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันนะครับคือบางอย่างมันรอกันไม่ได้
ใช่
ในขณะที่ไปยื่นฟ้องยื่นคำกล่าวหาต่อแพทยสภาเนี่ยอายุความในคดีแพ่งคดีอาญามันก็จะเดินไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้หยุดนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าจะรอแพทยสภาเนี่ยบางครั้งไม่ทัน
ครับ มันจะไปเรื่อยๆ ครับ
นะฮะในกระบวนการนี้มันจะไม่ทัน
แล้วมันจะมีผลหรือเปล่าในทางคดี
จริงๆถ้าแพทยสภาสามารถวินิจฉัยได้เร็วว่าเป็นความผิดของหมอหรือไม่นะฮะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยในการพิจารณาคดี
ง่ายขึ้น
อาญาและก็คดีแพ่งเพราะมันจะมีข้อจริงส่วนหนึ่ง
อืม
ซึ่งสามารถจะนำจากแพทยสภาเนี่ยไปสู่กระบวนการพิจารณาของศาลได้
อืมครับครับแพทยสภา
ครับ
นานไหมฮะกว่าจะพิจารณาแต่ละคดีแต่ละเคสที่ยื่นมาเนี่ยผมเป็นเอกสารเป็นปึ้งเลยนะ
ครับผมจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงกันเอาตั้งแต่ต้นก่อนเรื่องการฟ้องคดีกันว่ามันเกี่ยวกับแพทยสภาไหม
เชิญครับ ครับ อันนี้คือโดยทั่วไปนะคุณหมอนะ
เอาทั่วไปหลักการทั่วไป
โดยทั่วไปกฎหมายเก่าก่อน
ให้ประชาชนได้มีความรู้ก่อนว่า
ได้ครับ
การฟ้องคดีแพ่งคดีอาญานะไม่เกี่ยวข้องกับแพทยสภา
คนละเรื่องนะ
คนละเรื่องคุณสามารถ
อันดับแรกถ้าเกิดเหตุขึ้นมาปั๊บเนี่ย
คุณจะไปฟ้องแพ่งฟ้องอาญาได้เลย
ไม่เกี่ยวกับแพทยสภา
ไม่จำเป็นต้องมารอแพทยสภาด้วย
อ่า
เพราะว่าผู้ศาลไม่ได้บอกว่าต้องไปหาแพทยสภาก่อนแล้วค่อยมาฟ้อง
ครับ
ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมเพราะไม่มีความจำเป็นต้องรอที่เขาบอกแล้วคดีแพ่งเนี่ยที่บอกว่า1
ครับ
ปีจะหมด
อืม
ไม่ใช่นะคดีผู้บริโภคนี่มัน3 ปี10 ปีอ่ะ
อืม
ใช่ไหมการที่พูดว่า1 ปีเนี่ยก็ไม่ใช่อีกเหมือนกันเพราะมัน3
ครับครับ
ปีใช่ไหมกฎหมายเนี่ยเขียนอยู่แล้วว่า3 ปีหลังจากรู้เหตุการณ์เนี่ยนะแต่ไม่เกิน10 ปี
อ่า
ทีนี้ก็มาถึงว่าแพทยสภาเนี่ยทำไมนานที่ผมจะให้ดูเอกสารเนี่ยให้ดูเนี่ยเอามาปึ้งนี่เนี่ยก็คือแพทยสภาเนี่ยทำไปแล้วเรื่องนี้
ครับ
คือเรื่องนี้ฟ้องมาที่แพทยสภาตั้งแต่เดือน31 กรกฎาคมปี
อ่า
เขาฟ้องรัฐมนตรีด้วยเขาฟ้องแพทยสภาด้วย
อ่าครับครับ
แพทยสภาก็ พอได้ฟ้องพับแพทยสภาก็จะเรียกคนไข้มา
อืม
ให้การ
อืม
เสร็จพับเราก็ดูว่าเกี่ยวข้องกับที่โรงพยาบาลไหนบ้างข้อหาอะไรบ้างเราก็ บอกมีเกี่ยวข้อง3โรงพยาบาลเราก็ไปเอาข้อมูลจาก3โรงพยาบาลไม่มีหมดนะข้อตรวจรายการละเอียดยิบเลย
ครับ อ่าอ่า ครับ
นะเอามาดูหมดเสร็จแล้วเราก็ต้องมา ส่งไปให้หมอที่ถูกร้องเรียนเนี่ย
อืม
ให้ไปเขียนข้อโต้แย้งมา
อ่าครับ
ว่าคุณทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยเพื่อมาดูเสร็จเราก็ต้องมาดูอีกว่าถ้าเกิดหลังจากอันนี้แล้วเนี่ยนะว่ามันมี
ครับ
ชี้มูลเรื่องอะไรบ้าง
อืม
ที่เราจะเอาเรื่องอันนี้เราก็จะส่งว่าชี้มูลว่า1 2 3 4 5อย่างตัวอย่างเนี่ยว่า
อืม
รายนี้ มีคดีแบบนี้วินิจฉัยถูกหรือไม่ถูกรักษาได้มาตรฐาน
อืม
เราต้องส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอายุรแพทย์
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญก็จะมี8-9 คนซึ่งพิจารณาเรื่องนี้แล้วก็ส่งมติมาว่าอันนี้เนี่ยเขามีความเห็นว่าได้มาตรฐานหรือไม่ได้
เป็นมตินะฮะ
เป็นมติออกมาเขาจะมีกรรมการเป็นชุดผู้ทางด้านจริยธรรมผู้เชี่ยวชาญ
ทำไมต้องเป็นมติในเมื่อมันเป็นข้อเท็จจริง
อ๋อว่ารักษานี่ได้มาตรฐานไม่ได้มาตรฐานก็ต้องมีความเห็นว่าเขามีความเห็นว่ายังไง
นั่นสิ มันน่าจะเป็นความเห็นของแพทย์ทุกคนหรือเปล่าเพราะเป็นถ้าเกิดมันถูกทางมาเนี่ยมันก็ไม่น่าเป็นมติ
ส่วนใหญ่มันก็เป็นความเห็นว่าทุกคนเหมือนกันหมดแต่เราไม่อยากให้ตัดสินด้วยคนคนเดียว
ครับ
ต้องเป็นองค์คณะเราจะเน้นเลยว่าผู้เชี่ยวชาญต้องตัดสินเป็นองค์คณะเพราะถ้าคนเดียวเดี๋ยวเกิดไม่ถูกกันก็จะเอาคนนี้
อืม เข้าใจเข้าใจ
เราก็ต้องเป็นองค์คณะ
ครับครับ
คณะส่งมาให้เราเนี่ยพอเราดูพับเนี่ยนะว่าโอเคเราต้องส่งกลับไปให้หมอ
อืม
ว่าที่เขาหาว่าคุณผิดตรงเนี้ยคุณเห็นด้วยไหมคุณมีข้อโต้แย้งอะไรบ้าง
นี่สวนไปแล้วสวนกลับมาอีกแล้วนะ
ใช่ใช่เพราะถ้าเราไม่สวนกลับมาเนี่ยศาลปกครองก็ไม่ยอมนะฮะว่าเราตัดสินโดยไม่ฟังไม่มีโอกาสได้สิทธิโต้แย้งได้เต็มที่เราก็ต้องส่งให้ใหม่แล้วกลับมาย้อนไปสองทีพอจนกระทั่งเรียบร้อยแล้วเราถึงกรรมการจริยธรรมมาพิจารณา
ครับ ครับ อืม
พิจารณาเสร็จจะต้องส่งไปให้กรรมการกลั่นกรอง
ครับ
กรรมการกลั่นกรองนี้ก็จะมีแพทย์แล้วก็จะมี สภาผู้แทนสภาทนายความ
อืม
มีอดีตผู้พิพากษาแล้วก็มีอัยการอยู่ด้วยในกรรมการเนี่ยตัดสินว่ายังไงแล้วที่จะส่งให้กรรมการแพทยสภา
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจะไม่เคยดูเรื่องพวกนี้เลยเพราะว่าไม่เกี่ยวกับผมแล้วก็ห้ามดูด้วยนะเขาบอกว่าไม่ควรจะดูให้ไปดูตอนในประชุมที่แพทยสภาเลยเพราะกลัวจะเป็นอคติไป
ครับเข้าใจอันนี้คือเราพิจารณาเฉพาะกรณีของการรักษาพยาบาลถูกไหมฮะ
ใช่
ว่าแพทย์ได้กระทำตามขั้นตอนถูกต้องหรือเปล่า1
ทีนี้
2 3 4
แพทยสภาเนี่ยพิจารณาเรื่องจริยธรรมเรื่องมาตรฐานในวิชาชีพ
อะไรคือจริยธรรม
ว่า จริยธรรมแพทยสภามีมาตรฐานแพทย์ต้องรักษามาตรฐานอย่างดีที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือต้องรักษามาตรฐานพูดจาไม่ดีเราก็ถือว่าผิดจริยธรรมใช่ไหม
ถูก พูดจาไม่ดีคืออะไร
ไปด่าคนไข้คือคนไข้ด่าหมอนี่เราทำอะไรไม่ได้นะ
อืม
ไม่มีสิทธิ์แต่ถ้าหมอด่าคนไข้นี่หมอถูกทำโทษ
อืม แต่ถ้าเกิดด่าญาติคนไข้ล่ะครับ
เหมือนกันโดน ก็มันเขียนไว้บ่อยว่าหาหมอพูดจาไม่ดีแต่ว่าแต่คุณหมอก็บอกอ้าวแล้วคนไข้ด่าผมก่อนนะแต่หมอแพทย์สามไม่มีสิทธิ์ไปทำโทษคนไข้
นั่นสิคือผมสงสัยว่าไอ้คำว่าพูดจาไม่ดีเนี่ยการพูดจาไปทำร้ายญาติคนไข้ทำร้ายความรู้สึกของญาติคนไข้เนี่ย
ความรู้สึกเขาก็จะเขียนมาว่าบอกเนี่ยหมอคนนี้พูดจา ไม่เรียบร้อยดูถูกอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็ต้องมาตักเตือนหมอแต่ว่าแล้วหมอก็เขียนบอกเอ๊ะแล้วคนไข้ว่าผมไม่ต้องงานก่อนหน้าต้องเยอะแยะ
อืม
เอ๊ะแต่เราไม่มีสิทธิ์ว่าคนไข้หรอกเพราะมันคนละเรื่องไม่ใช่หน้าที่เราหน้าที่เราดูแลหมออย่างเดียว
ครับ เอาเป็นว่าโดยมารยาทเนี่ยหมอต้องมีจรรยาบรรณข้อนี้ถูกไหมฮะการพูดการจากับญาติคนไข้เนี่ยต้องมีวิธีการพูด
ต้องมีจรรยาความใช่ ใช่ ใช่แล้วก็เน็ต
ไม่ใช่ไปบอกว่าตายได้แน่อะไรอย่างนี้นะ อันนั้นทำร้ายจิตใจญาติคนไข้เลยนะคุณหมอ
ใช่แต่ต้องอธิบายว่าแต่จะไปหลอกเขาว่าบอกเฮ้ยอันนี้ไม่ตายแล้วไม่ตายไม่ได้
ไม่ได้ แต่ว่าหมายถึงว่า
คือต้องให้ความจริงเขาให้ไม่สุด
คือจรรยาบรรณคือต้องให้ความจริงอย่างที่คุณหมอพูด
ให้ความจริงใช่ให้ความจริงเขาจะไปบอกเขาว่าอันนี้ไม่ตายแล้วมันตายเกิดเรื่องเลยนะ
นั่นสิแต่ว่าผม
ต้องให้ความจริงแต่วิธีการพูดสำคัญ
เข้าใจว่า นี่ไง
พูดยังไงให้คนไข้เนี่ยเขารับได้อันนี้สำคัญ
นั่นสิ
โดยไม่อันนี้เราก็ต้องเน้นตอนนี้ก็สอนใหม่หมดคือแต่เห็นว่าหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเน้นเรื่องการติดต่อสื่อสาร
ครับ อืม
มีข่าวร้ายจะแจ้งยังไงมีเรื่องอะไรจะทำไงถ้าเกิดมีความผิดพลาดคุณจะต้องทำยังไง
อืม จิตวิทยาการสื่อสาร
จะต้องพูดอันนี้สอนเยอะแยะเลย
ครับ
แล้วก็วิธีการจะ ที่จะมีเรื่องอะไรทำไงแล้วก็ทำยังไงไม่ให้ปลอดภัยไม่ให้เกิดปัญหาผู้ป่วย
อ่า
จะป้องกันการติดเชื้ออย่างคือตอนนี้มันสอนเรื่องนี้หมดแล้วเพราะเรารู้แล้วว่ามีปัญหา <laughs> ตอนนี้เราปรับหมดใช่ไหมคือเราเน้นเรื่องการป้องกันมากกว่าเรื่องการมาเยียวยา
ครับ แสดงว่าหมอพร้อมถ้าเกิดว่ากฎหมายฉบับนี้ผ่านใช่ไหม
ต้องป้องกัน คือเราจริงๆเราไม่ให้เกิดเรื่องเพราะเราป้องกันเราเน้นเรื่องป้องกันมากกว่า
ครับ
คือ คำจริงประเทศไทยเราเนี่ยชอบเน้นเรื่องการรักษา
อืม
แต่จริงๆว่าป้องกันสำคัญกว่า
อืม
เพราะเราดูเรื่องมันจะมีโครงการนะครับเรื่องความปลอดภัยผู้ป่วยเรื่องการให้ยาไม่
สารพัดอย่างเลย
ตอนนี้ทำหมดเพราะนี้ เราทุกโรงเรียนทำหมด
ครับ
เพื่อจะให้ผิดพลาดน้อยที่สุดเราจะมี
ครับ
checklist ว่าทำยังไงที่จะก่อนผ่าตัดต้องตรวจดูอะไรบ้างตอนผ่าต้องทำอะไรหลังผ่าเพื่อจะไม่ให้มีการผิดพลาดเกิดขึ้นเลย
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่ต้องการคือทำยังไงคนไข้ปลอดภัยสุดเข้ามาแล้วจะเกิดเรื่อง
อืม โอ้อย่างนี้แสดงว่าหมอก็พร้อมถ้าเกิดว่ามีพรบคุ้มครองผู้เสียหายออกมาเนี่ย
ใช่ไหม คือเราเนี่ยเราทำอยู่แล้วป้องกันพยายามป้องกันทุกด้าน
ใช่
เพื่อมันแต่มันจะมีปัญหาที่เรากฎหมายที่มีปัญหาอย่างนะ ไอ้ถ้าเราวิธีแบบเก่าเนี่ยเราอธิบายเสร็จว่าคนนี้อาจจะมีปัญหาคนไข้ยอมทุกอย่างเสร็จ
อ่า ครับ
ถ้ามีเกิดเรื่องไม่ฟ้องเพราะอธิบายทั้งเรื่องแต่กฎหมายฉบับใหม่นี่พูดไปไม่มีประโยชน์นะ
อืม อืม ทำไมฮะ
เพราะถ้าคนไข้เสียหายต้องฟ้องเรียกเงินได้หมด
คุณ หมอรู้ได้ยังไงว่าเขาจะฟ้อง
กฎหมายเขาเขียนว่าถ้าเสียหาย
ครับ
ก็ต้องจ่ายอยู่ดี
แต่ไม่ฟ้องก็ได้นี่
ไม่ฟ้องเขาก็
ก็อย่างเคสเมื่อกี้ผมคุยเขาก็บอกเขาไม่ฟ้องถ้าเกิดว่าคุยกันดีๆแต่แรก
โอ้โห ใช่ผมหวังว่าอย่างนั้น ขอให้มีช่องได้เงินเนี่ยผมไม่ได้ว่าดูนะถูกนะ
อืมอืม
อย่างนี้ในประเทศไทยเนี่ยขอให้มีทางได้เงินแล้วได้ง่ายๆเนี่ย
ครับ
แล้วได้เป็นหลายๆล้านเนี่ยนะ
ครับ
มันแล้วเขาไม่เสียหายอะไรเลยเนี่ยการ
หมอหมายถึงใคร
ทุกคนเวลาที่สามารถจะได้เงินได้โดยที่ไม่เสียหายตัวเองไม่ต้องลงทุนเลยนะเพียงแต่พูดเฉยๆแล้วก็ได้เงินเนี่ย
ครับ อืม
อย่างน้อยต้องลองก่อนเพื่อจะได้
อืมต้องหมอคิดอย่างนั้นแหละ เพราะก็มีคนคิดว่าถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนเขาต้องไปโขกราคาค่ารักษาพยาบาลกับคนไข้อยู่แล้ว
คือเวลานี้เนี่ยผมว่าเราต้องป้องกันให้ดูคนไข้เหมือนเป็นญาติเรา
ครับ อืม
ผมดูคนไข้ที่มีปัญหาของใครก็เป็นญาติเรามีเรื่องอะไรจะลูกจะเรียนหนังสือต้องมาถามผมเลยจะไปเข้าที่ไหนแล้วก็มาถามจะลูกไปเมืองนอกปู่ย่าตายายปู่ก็ต้องมาถามเรา
ครับ
ว่าจะเอายังไงดีทำยังไงดีเพราะมันมีความสนิทสนมกันมีความสัมพันธ์เหมือนกันซึ่งเราก็อยากให้เป็นแบบนี้
ครับ อ่าอ่า อืม
คือตอนนี้อาจจะเสียไปตอนนี้เราพยายามจะให้แก้กลับมาให้มีความสัมพันธ์เหมือนกับเป็นญาติพี่น้องกันเวลาดูเนี่ยเห็นอกเห็นใจกันเข้าใจเขาถ้าเราไปช่วยเหลือเขาเต็มที่เนี่ยนะปัญหาไม่มี
อืม อืม ครับ ครับ
เพราะเราก็เห็นว่าคนไข้จะตายที่เขาปรึกษาผมจะไปรักษาดีไหมมะเร็งเนี่ยจะฉายแสงดีหรือว่าจะปล่อยจะทำยังไงไม่ให้ทรมาน
อ่าอ่า
<laughs> ก็มาปรึกษาทุกวันเราก็ยังช่วยให้เพราะเรา
ครับ อ่าครับ
เหมือนเป็นญาติผมบอกแม่เขาจะเรียนโรงเรียนไหนก็ยังมาถามเราเลยว่าจะเรียนโรงเรียนไหน
เนี่ยน่าสนใจคุณเจษฎาคิดอย่างนี้ไหมครับว่าถ้าคนไข้เขาพอใจกับความเสียหายที่เกิดขึ้นถ้ามีกฎหมายฉบับใหม่ออกมาเนี่ยเราโอกาสที่จะฟ้องร้องหมอเนี่ยมันจะน้อยลงหรือมากขึ้น